สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเป่าแอลกอฮอล์นะครับรุ่นมินิกระทัดรัดนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกเมื่อคุณลูกค้าได้เครื่องไปนะครับให้คุณลูกค้าเปิดปุ่มตรงนี้นะครับนี่หน้าจอก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับตรงนี้ก็คือตัวที่ใส่อุปกรณ์เป็นปลอกสวมนะครับส่วนด้านหลังก็ใช้ถ่านก้อนเล็กนะครับสำหรับถ่านรีโมทนะครับใช้สามก้อนนะครับเวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นแบบคำว่า wait นะครับก็คือคอยสักครู่นะมันจะขึ้นตั้งแต่เก้าสิบแล้วถอยหลังลงมานะครับจนถึงศูนย์แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อมามันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันพร้อมแล้วใช่ไหมครับคุณลูกค้าก็เสียบปลอกเข้าไปได้เลย นี่แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็บอกว่าให้ blow ก็คือเป่าได้เลย blow ก็คือเป่านะครับ อ่ะเป่า อ่ะเป่าเลย แบบนี้ยังไงกันบ้างครับหากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับแอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่สามสิบคนเลยนะครับตอบไวมากเลยหรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับหรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง สอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับสนใจมาดูสินค้าได้เลยอย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายในสามชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ